ค่ะอาจารย์เอกขอแนะนำตัวกันแล้วกันนะคะดิฉันเภสัชกร Tong Demak นะคะ ตอนนี้ก็
ครับผม
เป็นเภสัชเปิดร้านยาอยู่นะคะ ดูแลลูกค้า ดูแลคนป่วยอยู่แถวแถวบ้านตูมแถวริมบึงแก่นนครนะคะมื่อนี้ก็ดีใจหลายที่ได้มีโอกาสได้มาแสดงนะคะ ซึ่งปกติก็ปิดร้านยาทุกๆวันเสาร์เพราะฉะนั้นในวันเสาร์กสิเป็นมือที่มาผ่อนคลายค่ะ
ครับปกติเพิ่นเป็นหมอยาครับถ้ามือใดบ่ปกติก็สิเป็นหมอลำยังสิแหละครับ
ค่ะ อันนี้ก็ ค่ะหมอยาดีๆนะคะมิสลา
ครับ ครับผมเพิ่นเชี่ยวชาญทางไหนครับคุณหมอ
กะถ้าจะไหนกับมาปรึกษาทางด้านเวชภัณฑ์การคุมกำเนิดนะคะแล้วก็ทางด้านของการรักษาภาวะมีบุตรยากค่ะ
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของภาวะซึมเศร้าแล้วก็ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอาหารก็ติดต่อได้เลยค่ะ
ครับเรื่องความสวยความงามก็ได้เห็นบ่ครับผู้ใดอยากสวยอยาก
ค่ะผู้ใดอยากเรียนแต่งหน้าก็เชิญได้เลยค่ะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเทศบาลบ้านตูมค่ะ
ครับสอนแต่งหน้าพอ แต่งหน้าคนแม่นบ่ครับ
แต่งหน้าผีแต่งหน้าคนค่ะ
ครับส่วนผมนะครับ
ค่ะ
ฤดูกาลที่แล้วกับเป็นนักแสดงเป็นนักร้องอยู่ระเบียบวาทศิลป์ครับ
ค่ะ
แล้วปีนี้ติดภารกิจมาเรียนต่ออยู่คณะศึกษาศาสตร์
ค่ะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นหลีกทางเงินรถแป๊บหนึ่งนะครับผม
ค่ะค่ะ
หลอดไฟเหลืออีกเครื่องดวงสีต่อเสร็จครับ
ค่ะ
อีกนิดเดียวครับ
ค่ะอีกอึดใจเดียวด้วยค่ะถ่ายรูปกับเพื่อนวงจักหน่อยนะคะขอบคุณหลาย
ถ่ายรูปกับผู้บ่าวเลยนะนี่แบบ
ผู้บ่าวรอๆมาทั้งทีค่ะ
มาผู้เดียวเลยครับผู้สาวมาน้ำติครับ